เรื่องหมู่บ้านแห่งน้ำใจ กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านกลางป่า มีสุนัขใจดีและแมวแสนซนเป็นเพื่อนรักกัน พวกเขาเล่นกันอย่างสนุกสนานท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม กระต่ายตัวน้อยวิ่งเล่นอยู่ไม่ไกล และทักทายเพื่อนๆ ด้วยรอยยิ้ม สัตว์ทุกตัวในหมู่บ้านต่างอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่แล้ววันหนึ่ง ปัญหาก็เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด ลมแรงพัดจนตะกร้าแครอทของกระต่ายหล่นกระจัดกระจาย กระต่ายตกใจและไม่รู้จะเก็บอย่างไรทัน สุนัขกับแมวเห็นเหตุการณ์จึงรีบวิ่งเข้ามาช่วย พวกเขาเริ่มช่วยกันเก็บแครอทอย่างเต็มที่ สัตว์อื่นๆที่เห็นต่างก็มาช่วยด้วย ไม่ช้า ทุกคนก็ช่วยกันเก็บจนเสร็จ กระต่ายซาบซึ้งใจมาก พร้อมยกมือไหว้เพื่อนๆ สุนัขพูดว่า เราอยู่หมู่บ้านเดียวกัน ต้องคอยช่วยเหลือกันสิ แมวยิ้มแล้วบอกว่า ใช่เลย นี่แหละคือมิตรภาพแท้จริง ตั้งแต่นั้นมาทุกคนในหมู่บ้านก็เริ่มแบ่งปันมากขึ้น นกน้อยคาบเมล็ดผลไม้มาแบ่งเพื่อน กวางช่วยหญ้าแห้งให้กระต่ายกิน แมวช่วยซ่อมรั้วบ้านของสุนัข สุนัขแบ่งน้ำให้เพื่อนที่กระหาย ทุกครั้งที่มีปัญหา พวกเขาก็ช่วยกันอย่างไม่ลังเล วันหนึ่ง ฝนตกหนัก น้ำท่วมทางเดินในหมู่บ้าน แต่พวกเขาก็ร่วมมือกันสร้างสะพานเล็กๆ ทุกตัวสามารถเดินข้ามได้อย่างปลอดภัย ฝนหยุดตกแล้ว ท้องฟ้าก็กลับมาสดใส สัตว์ทุกตัวมารวมตัวกันตรงกลางหมู่บ้าน พวกเขาพูดคุยกันด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แมวพูดว่า เราแข็งแกร่งขึ้น เพราะเราไม่เคยทิ้งกัน สุนัขพูดต่อว่า ใช่แล้ว น้ำใจคือพลังของหมู่บ้านเรา ทุกตัวต่างส่งเสียงเชียร์ด้วยความสุข เพราะการช่วยเหลือและแบ่งปัน คือหัวใจของมิตรภาพแท้จริง
วันต่อมา ทุกตัวในหมู่บ้านร่วมกันจัดงานเลี้ยงเล็กๆ ทันใดนั้นก็มีเสียงแปลกดังมาจากชายป่า ปรากฏว่าสัตว์แปลกหน้าตัวหนึ่งหลงทางมา สัตว์ในหมู่บ้านไม่ลังเล รีบวิ่งเข้าไปต้อนรับ พวกเขาช่วยพาเพื่อนใหม่ไปหาที่พักและอาหาร สัตว์แปลกหน้ารู้สึกซาบซึ้ง น้ำตาไหลด้วยความดีใจ เพราะการช่วยเหลือกันไม่ได้สร้างแค่มิตรภาพ แต่ยังสร้างครอบครัวใหม่ด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีน้ำใจให้กันและกัน ไม่ใช่แค่การทำความดี แต่เป็นการสร้างความสุขและความอบอุ่น ที่ส่งผลดีต่อทุกคนในชุมชน และความสงบสุขต่อชุมชนตลอดไป